แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พรุ่งนี้ 19 กันยายน 2565 มาอัปเดตข่าวดีกันนะคะสำหรับคนกลุ่มนี้เตรียมรับเงินสดโอนเข้าบัญชี กดเงินสดใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุ เพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ โดยวิธีการจ่ายนะคะ โอนเข้าบัญชีธนาคารโดยกรมบัญชีกลาง และจ่ายเป็นเงินสดโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยานะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยงวดนี้เป็นงวดที่ 3 ประจำเดือนกันยายน 2565 นะคะ โดยการจ่ายตามช่วงอายุหรือขั้นบันไดนะคะ ช่วงอายุ 60-69 ปีอัตราการเพิ่มนะคะ 100 บาทต่อคนต่อเดือน เดือนกันยายนรับ 100 บาท ช่วงอายุ 70-79 ปีรับเพิ่มอีก 150 บาทต่อคนต่อเดือน กันยายนรับ 150 บาทนะคะ 80-89 ปี รับอัตราเพิ่ม 200 บาทต่อคนต่อเดือน เดือนกันยายนรับเพิ่ม 200 บาท และ 90 ปีขึ้นไปนะคะ อัตราเพิ่ม 250 บาทต่อคนต่อเดือน กันยายนก็จะรับสูงสุดอยู่ที่ 250 บาทต่อเดือนนะคะ โดยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในอัตราแบบขั้นบันไดรับตามปกตินะคะ 60-69 ปีรับ 600 บาท 70-79 ปีรับ 700 บาท 80-89 ปีรับ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปรับ 1,000 บาทนะคะ มาบวกกับเงินเพิ่มช่วยเหลือพิเศษ ก็จะมี 100 150 บาท 200 250 บาท ดังที่แอดได้แจ้งไปข้างต้นนะคะ จะโอนให้ก็คือวันที่ 19 กันยายน 2565 อัปเดตล่าสุด 18 กันยายน 2565 นะคะ